คำว่าแพทย์เฉพาะทางนี่คือแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ พอเชี่ยวชาญเชิงลึกเนี่ยก็คือหลักๆเนี่ยเขาจะทำงานอยู่ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทำงานหลังจากที่ คนไข้เนี่ยผ่านการดูแลแบบพื้นฐานหรือว่าจากโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลโรงพยาบาลทั่วไปก็เริ่มมีแพทย์เฉพาะทางแล้วนะครับหรือว่าโรงพยาบาลศูนย์ ที่ที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีความสามารถสูงมากในการดูแลรักษาโรคที่มีความยากนะครับข้อนี้เนี่ยทุกคนชื่นชมทุกคนเห็นว่าแพทย์และก็ทีมแพทย์ที่เกี่ยวข้องในเรื่องแพทย์เฉพาะทางเนี่ยทำได้ดีแต่ว่าการที่จะ ดูแลเรื่องของสุขภาพของประชาชนเนี่ยการทำงานอยู่ในจุดนี้บางทีมันมันเป็นแนวรับที่ที่ลึกเกินไปที่ถอยลึกเกินไปเสร็จแล้วคราวนี้การที่ความคาดหวังว่าอยากจะให้บทบาทของแพทย์เฉพาะทางนี้ไปช่วยในเรื่องของระบบสุขภาพปฐมภูมิยังไงเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่หวังมากๆนะเพราะว่า เวลาคนไข้หรือญาติคนไข้ที่มาเจอแพทย์นี่เขาจะมีความเชื่อ เวลาแพทย์พูดอะไรหรือว่าทีมของแพทย์เนี่ยพูดอะไรบอกอะไรออกไปเนี่ยเขาจะมีความเชื่ออยากให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเนี่ยเขาจะฟังเพราะว่าเขาเจ็บป่วยมาเนี่ยเขาเขากลัวกลัวเสียเวลากลัวเสียสุขภาพกลัวเสียชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนาะคราวนี้การที่มีแพทย์เฉพาะทางเห็นความสำคัญเรื่องที่จะทำยังไงถึงจะทำให้คนไข้เปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่ามีการเชื่อมต่อไปสนับสนุนแพทย์ในระดับโรงพยาบาลชุมชนหรือรพสตหรือแม้แต่อสม ให้เขาป้องกันเสียตั้งแต่ต้นจะได้ไม่ต้องเจ็บป่วยเลยหรือว่าถ้าเจ็บป่วยแล้วผ่านมือแพทย์กลับไปแล้วก็ดูแลไม่ให้ป่วยซ้ำหรือว่าทำให้คนข้างเคียงนี่เปลี่ยนพฤติกรรมไม่ต้องเสี่ยงกับการป่วยนั่นอีกเนี่ยมันจึงเป็นความหวังและเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับระบบปัจจุบันอาจจะบอกว่ายังไม่ได้เอื้อมากภาระงานในเรื่องของการที่มีคนไข้ในปริมาณที่มากๆแล้วก็การต้องใช้ความเชี่ยวชาญอย่างเช่นต้องผ่าตัดใช้เครื่องมือเทคโนโลยีสูงๆหรืออะไรเนี่ยมันจะจำกัดวงอยู่ในพื้นที่จำกัดแต่ยังไงก็ตามครับเราก็เห็นว่ามีแพทย์เฉพาะทางหลายท่านนะครับที่เห็นความสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพสร้างก่อนที่จะไม่ให้มาเกิดการซ่อมหรือว่าซ่อมเสร็จ ก็ยังต้องไปสร้างเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำเนี่ย มันก็เป็นตัวอย่างว่าพอให้ความสำคัญการจัดแบ่งเวลามันดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนับสนุนงานสุขภาพปฐมภูมิได้ หน้าที่ของระบบบริการสุขภาพก็คือว่าถ้าภายในภาพของระบบเห็นความสำคัญ มันก็ควรจะต้องสนับสนุนกิจกรรมแบบนี้สนับสนุนการจัดเวลาแบบนี้นะผมคิดว่าตรงนั้นนี่ก็จะเป็นคำตอบที่มันจะค่อยๆมีการปรับไปแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการเห็นภาพรวมเนี่ยมันจะไม่เป็นการซ้ำซ้อนนะครับแต่มันจะเป็นการเสริมกันนะครับก็คล้ายๆหลักการของสสสเนี่ยนะครับคือเสริมแล้วก็สานพลังถ้าเรามีพลังแบบเดิมอยู่เรามาร่วมกันนี่ก็เอามาสานกันแต่ด้วยพลังเดิมที่มีอยู่เรามีเราไปเสริมให้ไปเพิ่มเติมให้ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการเสริมและสานพลังนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์เฉพาะทางที่มีมุมคิดแบบนี้แล้วเนี่ยการที่เขาเห็นว่าเออมันมีจิ๊กซอว์นะตั้งแต่ในชุมชนตั้งแต่รพสตไล่ขึ้นมาถึงโรงพยาบาลชุมชนมาจนถึงโรงพยาบาลทั่วไปหรือสูงกว่านั้นเนี่ย เขาจะไม่ไม่ซ้อนกันอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าบทบาทหน้าที่ที่ต้องส่งเสริมให้คนแต่ละจุดเนี่ยเข้มแข็งขึ้นเนี่ยทำได้ยังไงเพื่อที่จะลดโรคที่จะเกิดขึ้นในประชาชน การที่มีต้นแบบที่ดีเนี่ย ต่อให้ณเวลาหนึ่ง คนบางคนอาจจะยังไม่ทันเห็นคุณค่าหรือว่ายังไม่ซึมซับนะแต่เมื่อเวลาผ่านไปด้วยสิ่งที่ความเป็นของจริงของแท้เนี่ยแล้วก็คุณค่ามันปรากฏอยู่ตลอดเนี่ยเขาก็จะซึมซับเรียนรู้ได้แล้วก็รู้ว่านั่นคือทางที่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในหลักของการที่จะพัฒนาในงานในเชิงเครือข่ายและเชิงตรงนี้เขาเรียกว่ามีแชมเปี้ยนการที่มีตัวอย่างที่เป็นแชมเปี้ยนสามารถทำได้ดีทั้งๆที่พื้นฐานอันเดียวกันนะเป็นหมอเฉพาะทางเหมือนกันเลยเอ๊ะแต่ทำไมท่านนี้ไปสนใจทำเรื่องนั้นแล้วมันมีความสำเร็จอะไรบางอย่างที่มันจับต้องได้ดีกว่านะครับแล้วก็มันทำให้ ในคนทำงานด้วยกันก็มีความสุขคนไข้ที่เข้ามาก็มีความสุขชุมชนมีความสุขผมเชื่อมั่นครับว่าสิ่งที่แพทย์ตัวอย่างทุกๆท่านได้ทำอยู่เนี่ยนะครับมันจะเป็นพลังที่มันจะสะสมนะครับแล้วก็เป็นพลังปัญญาที่จะส่งต่อไปที่ประชาชนหรือว่าระดับนโยบายก็จะให้คุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆครับ